สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามช่องพูดภาษาจีนง่ายๆกับพานหงหล่าวซือวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องหัวข้อการถามหมายเลขโทรศัพท์นะคะ มาดูว่าภาษาจีนมีวิธีการถามยังไง และวิธีการตอบยังไงนะคะอ่ะหมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไร นี่คือภาษาไทยที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปใช่ไหมคะ ภาษาจีนก็พูดได้แบบนี้ค่ะ ดูตามนี้เลยนะคะ你电话号码是多少อีกรอบนะคะ你电话号码是多少นะคะ เรามาดูศัพท์ทีละคำกันนะคะ你เรารู้อยู่แล้วแปลว่าคุณนะ เวลาเราถามออกไปก็คือคุณนะคะอ่ะถัดมาค่ะ คำศัพท์ถัดมาก็คือคำว่าเตี้ยนฮว่าเตี้ยนฮว่านะคะ แปลว่าโทรศัพท์นั่นเองนะคะอ่ะใครดูพินอินก็ดูตัวข้างล่างใช่ไหมคะ ส่วนใครที่ยังดูพินอินอ่ะยังดูพินอินยังไม่ได้นะคะ อาจจะฝึกพูดตามไปนะคะ เราชื่อมีภาษาไทยกำกับให้ข้างบนด้วยนะคะเตี้ยนฮว่าเหมือนกันนะคะอ่ะถัดมาค่ะ คำถัดมาก็คือคำว่าห้าวหมา ห้าวหมาแปลว่าหมายเลขนะคะ แปลว่า number เพราะฉะนั้นเอาสี่พยางค์นี้มารวมกัน ก็จะกลายเป็นเตี้ยนฮว่าห้าวหมาอ่ะเตี้ยนฮว่าห้าวหมาแปลว่าหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะคำว่าชื่อเราก็เคยเจอมาแล้วนะคะชื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือ ใช่ไหมคะอ่าตัวสุดท้ายก็คือคำว่าตัวเสานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเสาแปลว่าเท่าไหร่นะคะ ตัวเสานะคะ แปลว่าเท่าไหร่ ถ้าดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ ตัวมันจะแปลว่าปริมาณมากนะคะ ตัวแปลว่าเยอะนั่นเองนะคะเสาถ้าอยู่ตัวเดียวจะเป็นเสียงสามเสาแปลว่าน้อย ปริมาณน้อย เอามารวมกันนะคะ ตัวสาวเสียงสามก็จะผันเป็นเสียงเบา ก็จะกลายเป็นตัวสาว ตัวสาวนั่นเองนะคะอ่ะก็จะแปลว่าเท่าไหร่นั่นเองนะคะ มากน้อย มากน้อยนี่แหละก็คือเท่าไหร่นะคะ รวมกันก็เลยกลายเป็นอะไรคะ你电话号码是多少อ่ะอีกรอบค่ะ你电话号码是多少นะคะ การถามหมายเลขโทรศัพท์ของเขาก็จะไม่ใช้คำว่าอะไรใช่ไหมคะเขาจะใช้คำว่าเท่าไหร่ นี่คือความแปลกนิดนึงสำหรับภาษาจีนกับภาษาไทยนะคะอ่ามีคนถามเรานะคะอ่าว่าหมายเลขโทรศัพท์คือเท่าไหร่ ถ้าเราตอบล่ะคะคราวนี้อ่าเรามาดูคำตอบนะคะคำตอบของเราเราก็จะตอบว่าหมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือหมายเลขนี้อ่าศูนย์ แปด แปด หก เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สมมตินะคะอ่ะเราก็จะพูดว่าอะไรคะอ่า我电话号码是แล้วก็ใส่หมายเลขมาอ่าศูนย์ แปด แปด หก เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เราก็จะพูดเป็นตัวเลขไปเลยใช่ไหมคะหลิงป้าปาลิ่วจิ๋วลิ่วยาวอู่ซื่อยาว นี่คือหมายเลขนะคะ หลิงก็คือศูนย์อ่ะหลิงคือศูนย์ปาก็คือแปดอ่ะแปดสองตัวก็จะเป็นปาปานะคะอ่ะหกเก้าหกก็ตามนี้เลยค่ะลิ่วจิ๋วลิ่วเห็นไหมหกก็คือลิ่วนะฮะเก้าก็คือจิ๋วอ่านะคะ หนึ่งห้าสี่หนึ่ง ยาวอู่ซื่อยาว ยาวอู่ซื่อยาวอ่าความแปลกก็จะมาแล้วทำไมไม่พูดว่าอีอู่ซื่ออีใช่ไหมคะทำไมพูดอีเป็นยาวนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูหมายเหตุนะคะเลขหนึ่งในภาษาจีนนะคะอ่ะในเวลาบอกหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะคะเขาจะนิยมอ่านออกเสียงว่ายาว นะคะอ่าเขาไม่เขาเขาจะออกเสียงว่ายาวนะคะจะออกเสียงว่าอีก็ไม่ผิดนะก็จะเป็นหนึ่งห้าสี่หนึ่งใช่ไหมคะเราก็จะพูดว่าอีอู่ซื่ออีก็ได้ไม่ผิดแต่ว่าเขานิยมพูดอีเป็นยาวเพราะว่าการความผิดพลาดระหว่างคำว่าอีกับชีนะคะเสียงมันใกล้เคียงกันนะอีแปลว่าหนึ่งชีแปลว่าเจ็ดอ่ะบางทีเราพูดว่าอีอู่ซื่ออีบางทีคนได้ยินเป็นชีอู่ซื่อชีอย่างเงี้ยไงฮะอ่าชีอู่ซื่อชีกลายเป็นเจ็ดห้าสี่เจ็ดอย่างเงี้ยอ่ะกันความผิดพลาดนะคะตัด e ไปเป็นยาวนะคะก็เลยกลายเป็นยาวอู่ซื่อยาวนะอีกรอบหนึ่งนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของฉันคือ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ภาษาจีนก็เลยพูดว่า我电话号码是零八八六六九六幺五四幺นะคะอีกรอบนะคะ我电话号码是零八八六九六幺五四幺นะคะนี่ก็คือ อี พี ที่แปดของเราที่นำมาฝากการถามหมายเลขโทรศัพท์อย่าลืมไปฝึกพูดตามหลักสูตรดูนะคะแล้วติดตามกันได้ใน อี พี ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะเจ๊เจี้ยนค่ะ